คลิปนี้รถคลาสสิกสมัยโบราณปะทะ
รถยนต์สมัยใหม่
ใครจะชนะในการแข่งขันครั้งนี้ ไปรับชมกันเลย
นี่คือรถสมัยใหม่ของพวกนายแล้วเนี่ยฮะมองยังไงก็เศษเหล็กชัดๆเลยนะ
เออ อย่ามาดูถูกรถคนอื่นสิเจ้ากอบรถนายอ่ะมันเป็นรถสมัยเก่าเว้ยของฉันอะสมัยใหม่แรงกว่าอยู่แล้ว
นายจะไปรู้ได้ไงฮะบางทีรถคลาสสิกสมัยเก่าแบบนี้อาจจะเป็นรถที่แรงก็ได้นะเว้ย
เต่าแน่นอน
โอ้โหย ถ้างั้นเรามาแข่งกันเลยไหมล่ะฮะว่าใครจะไปได้ไกลกว่ากันแข่งกันเลยไหม
น่าจะวัดปะล่ะฮะ
โอ้โหย
เอ้ยมาเลยไม่กลัวหรอกเว้ย
เออฉลามรอบนี้เดี๋ยวฉันขับเอง
โอ้ยเอาว่ะเฮ้ย
นายไม่เชื่อฝีมือฉันหรอเอเลี่ยน
นายพามาหลายคลิปแล้ว
เออ กติกาเหมือนเดิมเลยนะพวกนายคือเราจะแข่งกันแล้วเราสามารถเติมของได้นะถ้าเกิดว่าเราไม่มีทรัพยากรนะ
โอเค
โอเค
แล้วหวังว่าพวกนายจะไม่ตายตรงสะพานเหมือนคลิปก่อนนะเว้ย
ฉลามนายเชื่อใจฉันเปล่า
เชื่อใจก็ได้เอ้า
ฉันเนี่ยขับ ยู เอฟ โอ บ่อยจะตายไป
โอ้ย
ขับยูโอมันลวดสะพานได้ด้วยหรือไง
มาทุกคนครับผมจะทำการปิดเสียงเกมด้วยนะเพื่อเป็นการไม่รบกวนจอของฉลามแล้วเราไปกันเลยพวกนายไปเดินทางเลย
Let's go
ไปเลย
ลาก่อนนะเจ้าเต่า
ดูให้ดีดูดีเต่าตรงไหน
เพิ่งเริ่มมาก็พังซะแล้ว
มาผมขับไปก่อนเลยทุกคนผมเชื่อว่าผมสามารถชนะได้นะเว้ยเพราะผมมีความสามารถไง
ดูไกลๆเหมือนเต่าจริงๆนะเนี่ยเดินก็ช้า
โอ้พวกนายแซงฉันได้ก่อนค่อยพูดนะเว้ย
รถจะกบอย่างไวเลยอ่ะฉลาม
โอ้ยนายก็เหยียบให้มันแรงๆหน่อยสิ
นี่เหยียบสุดแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่อยากจะรู้เลยว่ารถสมัยใหม่นั้นมันอ่อนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยฮะ
หรือเพราะนายเนี่ยฉลามนายกินเยอะไปหรือเปล่าช่วงนี้
ฉันไม่ได้กินเยอะนะฉันแค่ไม่ได้ถ่ายนะ
โอ้โห ขับมาอยู่ที่ประมาณห้าร้อยเมตรมันจะไม่ได้แรงเหมือนรถสมัยใหม่แบบรถคันอื่นนะทุกคนแต่ว่าก็แรงกว่ารถของฉลามกับเอเลี่ยนตอนนี้
โอ้โห ดูพูดเข้า
แต่ก็ไม่หนีห่างกันนะจะเกิบ
โอ้จริงเหรอมองกระจกหลังไงวะมองไม่เห็นเลยเลยตอนนี้
นายก็จอสีสักสองวิพวกเราก็ขับแซงแล้วมั้ง
ใช่
โอ้ไม่จอดเราไม่จอดไอ้เดี๋ยว
เฮ้ย ไปตามทันแล้ว้
โอ
เว้ยทำไมรถฉันมันช้าลงไงเฮ้ย
ลาก่อนจะเกิบ
เฮ้ย
ลาก่อนนะเจ้าเต่าเอ้ย
โอ้ยแวะแวะแวะฉลามแวะเร็ว
โอ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงน้ำมันเท่าไหร่อ่ะเอ้ยเดี๋ยวทำไมน้ำมันฉันหมด
อ้าว
นายไม่ได้ปิดฝาเหรอ
ปีซี
เออ่
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันกินน้ำมันจังเลยนะ
รีบฟาร์มเร็วฉลามเร็วไม่ให้จะกบเติมน้ำมันได้
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันใช้วิชาคนรวย อะไรวิชาคนรวยน้ำมันจงมาหาฉันกดเลยทุกคน
ขับไปขโมยน้ำมันกันเถอะเอเลี่ยน
ได้เลยฉลาม
อุ้ยอย่ามาอย่าทำนิสัยไม่ดี
ฉันไม่สนหรอกเพราะนี่คือการแข่งขัน
โอ้โหนี่มันแข่งขี้โกงชัดๆเลย
<laughs> ไปเลย
โดนปล้นแน่เลยโว้ย
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย มาเลย
ไม่จอดเอาเองเลย
จอดแล้วจอดแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมเติมไปก่อนเลยทุกคนค่ะต้องรีบเติมนะเพราะไอ้เลนฉลามจะมาขโมยน้ำมันผม บางทีแล้วว่าน้ำมันรถฉันจะหมดเร็วก็ได้นะเพราะเป็นรถสมัยก่อนการจัดการน้ำมันอาจจะไม่ดีเท่ารถสมัยใหม่แน่
ฉลามรีบเติมเร็วเดี๋ยวฉันจะออกแล้ว
ขโมยเต็มคันรถเลย
โอ้ยอย่าขโมยตุนไม่สิวะให้ฉันได้เติมด้วย
ทำเวลาเร็วฉลาม
นี่หยิบเลย
เฮ้ยเราขโมยไปแล้ว
ถ้าไม่รีบไปจะหยิบเรื่อยๆเลยนะ
เร็วๆฉลามเร็ว
ผมว่าประมาณยี่สิบลิตรน่าจะไม่ได้ไกลอยู่ทุกคนครับ
ขอไปก่อนนะจะเกิบ
ลาก่อนนะไอ้รถกินน้ำมัน
เออเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
รู้สึกรอบนี้เหมือนจะชนะเลยอะเนี่ย
รู้สึกไปหรือเปล่าฮะพวกนายเคยชนะฉันบ่อยแค่ไหนกันเชียว
ถึงจะไม่เคยชนะแต่เนี่ยแหละเป็นครั้งแรกใช่ไหมเอเลี่ยน
แน่นอนที่สุด
โอ้โหดูมั่นใจเหลือเกินเอ้ยพายุฝุ่นมาเหรอขับดีๆนะพวกนายระวังชนหินและกลิ้งเลิมนะไว้แพ้ฉันไม่รู้ด้วยนะ
เปิดประสาทสัมผัสเอเลี่ยน
อุ้ย
ไอ้พายุพายุไอ้รถโคตรสั่นเลย
โอ้ยรถฉันก็สั่นเหมือนกันนะเป็นเพราะว่าอาจจะไม่มีกระจกก็ได้นะเว้ย
จะสองพันเมตรแล้ว
แหววหัวหลบก่อนหินมาเริ่มเพิ่มหินมาเริ่มเพิ่ม
ไอ้เจ้ากบนายอยู่เท่าไหร่เหรอ
ฉันอยู่ที่พันแปดร้อย
ห่างกันร้อยกว่าเองนี่นะ
เออน่าจะเห็นเราอยู่
ไม่เห็นเลยตอนมองเนี่ยคือไม่เห็นเลยอาจจะเป็นเพราะพายุมันบดบังสายตาฉันละมั้ง
ไอ้ฉันมองหลังตลอดเลยกลัวเจ้ากบมา
แต่การมองนายก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกถ้าฉันจะเซจริงๆไงมันก็ไม่ช่วยหรอกแค่มองเนี่ย
เอ้ยก็ขับรถดักหน้าไง
ว้านี่ไงพอพายุหายก็เห็นพวกนายแล้วเว้ย
โอ้สว่างจ้าเลย
นี่เล่นไหนมาจากการขับข้ามสะพานจริงไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตอนนี้
รอดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ล่วง
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อะไร
เกิดอะไรขึ้น
อย่าบอกนะว่าน้ำมันจะหมดอีกแล้วเหรอ
เอ้ยนี่มันไม่ใช่แค่กินน้ำมันแล้วนี่มันน้ำมันรั่วชัดๆเลย
เออ
โอ้ยเดี๋ยวนะมันก็ยังเหลือเก้าลิตรอ๋อหรือว่าเป็นพวกระบบน้ำเออลืมดูพวกน้ำเลย
โอ้นายไม่ได้เช็คแล้วเนี่ย
โอ้ลืมเติม oil มาพวกนายโอ้ต้องเติมเพิ่มอีกแล้วอ่ะเนี่ยเสีย Robux เพิ่มอีกแล้ว
จะกบจอดแล้วฉลามตอนนี้เราก็ชิวๆเลย
ชนะรอบแรกเลยมั้งเนี่ย
เออ
มาแล้วทุกคนน้ำมันของฉันแล้วพวกนายจะกลับมาแย่งฉันไหม <laughs> กลับไหม
ไม่กลับดีกว่า
เออมาไกลแล้ว
กว่าจะเติมน้ำมันเสร็จแล้วทุกคนใช้เวลาไปสักพักเลยนะครับตอนนี้พวกนายอยู่ที่กี่เมตรกันแหม
สามพันห้าร้อยเมตรนะ
โอ้โหห่างจากชั้นพันเมตรเลยเหรอ
ถึงห้าพันแล้วโว้ย
แหว เอเลนนายสามารถขับได้โดยที่ไม่ต้องให้ฉลามลงไปดูไหม
ฉันว่าชิวๆนะ
โอ้โห
เฮ้ยแต่ฉันขอลงนะไม่อยากขึ้นอยู่กลัวตาย
โอ้ยแล้วทุกคนเดี๋ยวทำไมรถฉันมันฝืดอีกแล้วเนี่ย
อย่าบอกนะว่าเรื่องน้ำมันอีกแล้วอ่ะ
เออ
ไม่จริงนะฉันเติมน้ำมันไปเยอะอยู่น้ำมันเหลือสิบลิตรโอ้โหโคตรกินเลยเมื่อกี้เติมไปสามสี่บาท
โอ้หมดอย่างไว
อุ้ยและ และรถเนี่ยราคาก็แพงด้วยนะรถเจ้ากบอ่ะ
โอ้ยออยก็เพิ่งเติมไปตอนนี้เหลือศูนย์ลิตรโอ้ย
ว้าว
สุดยอดเลยทุกคนแต่ผมเตรียมออยมาอยู่นะเดี๋ยวผมเติมเลยดีกว่าออยตรงนี้โอ้โห
โอ้รถเจ้ากบนี่ซดน้ำมันจัดจัดเลย
เออไปพอรถมันคลาสสิกรถมันเก่าสินะเนี่ย
เฮ้ยเอเลี่ยนขับระวังด้วยนะ
ว้าว
ไปไปผิดทางเอเลี่ยนอย่าเพิ่งอุ้ย
ดูดีด้วยวิสัยทัศน์มันไม่ดีอ่ะ
ไปไปไป หยุดก่อนเอเลี่ยนฉันขอเก็บปืนก่อนแป๊บนึง
โอ้นี่คือเตรียมพร้อมเลยใช่ไหม
ไอ้พยายามเข้าเอเลี่ย
ฉันจะพยายาม
น
โอเคฉันอยู่ที่ห้าพันเหมือนพวกนายแล้วว่ะตอนนี้
เฮ้
แม่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อนโอ้เบรกอย่างยากเลยผมเชื่อว่าผมอาจจะไม่ตก เออ แล้วก็เดี๋ยววิ่งทางนี้เออทางนี้ดีกว่า
ให้ฉันไปช่วยเปล่าฉันลงจากรถอยู่นะตอนเนี้ย
เออ โอ้ยจะตกว่ะ
เออฉลามด้านนี้ไอ้
เจ้ากบ เจ้ากบ
เดี๋ยวฉันสามารถกดออกได้ไหมลองกดออกดูก่อนโอเคออกทางนี้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เจ้ากบปืนนายนะ
ขอบคุณมากเลยโหฉันแพ้ดีแบบนี้
ไอ้อยากไปซ้อนรถพวกฉันไหมล่ะสมเพชความพ่ายแพ้
เออ อันนั้นงั้นเดี๋ยวฉันไปนั่งรถพวกนายแล้วกันนะ
ได้เลย
เฮ้ย
โอ้ยมีอาหารด้วยกินเลย
เก็บมาเลยฉลามเร็ว
โอ้ยอย่าแย่งอาหารฉัน
งำโอ้
โอ้ยเหลือไหมเนี่ยิ
ยอร่อยเหลือเก น
โอ้อิ่มจัง
โอ้ไม่เหลือให้ฉันเลยพวกนายนี่
ขอล้อไปด้วยแล้วกัน
โอ้โหเอาไปเพื่อ รถคันนั้นค่อนข้างกิน Robux ฉันมากเลยเพราะว่าทรัพยากรมันหมดเร็วมากไง
ต้องซื้อไม่พอต้องจ่ายค่าน้ำมันอีกโคตรลำบากเลยอ่ะ
เออเปลืองสุดๆ
โอ้ยแสดงว่ารถสมัยใหม่ทุกคนชนะนะคะผมเพราะว่าไม่ได้กินน้ำมันเท่ารถผมนะ
เย้
เฮ้ยใส่ได้โว้
โอ้โหยอ่ะแล้วลองวิ่งดูดิไอ้เล่นเราไปขับดูดิอยากดูมันวิ่งได้ไหม
ย
มันจะขับได้จริงอ๋อ
เออฉันก็วางเลยโอ้มีไฟด้วยที่แหว
อ่ะลองดู
อ่ะขับได้ไหมเอ้ย
เจ็บ ว้ายโอ้
โอ้โหเอองั้นไปแบบนี้ก็ได้ไหม
อย่าบอกนะจะยิงพวกฉันโอ้
เอ้ย
ยโอ้
โอ้โหเดี๋ยวนี้โจรมายิงถึงตรงนี้เลยเหรอ
มาสกายเลย
มาแต่เจ้ากบน่าจะนั่งข้างหน้าหรือเปล่าจะได้เห็นชัดๆนะ
เออก็ดีนะเว้ยจะเป็นตากล้องจะควรอยู่ด้านใน
รู้สึกดีจริงๆเลยเวลาชนะแล้วต้องมารับผู้แพ้เนี่ย
โอ้ย
เอ้ยยังไงรถสมัยใหม่ก็ดีกว่าสมัยเก่าจริงๆอะเนี่ย
เออก็จริงนะไอ้รถคันนั้นนะโคตรกินน้ำมันโคตรกิน oil เลยทุกคนคือเซ็งมาก
เนี่ยแหละไม่ยอมบำรุงถังน้ำมัน
โอ้โหฉันว่าบำรุงก็ไม่ช่วยเลยละมั้งรถมันคลาสสิกเกิน
ว่าแต่ทำไมรถคันนี้มันเก่าแล้วอะ
เออทำไมสนิมขึ้นเลยเนี่ย
คือโดนยิงเมื่อกี้เก่าปุ๊บเลย
โอ้ยกระสุนสนิมหรือไงเนี่ย
ว้า
ว้าย
พอยเลยขับรถนี่คือวิสัยทัศน์น่าจะดีและตาโตมากเลยนี่
ใช่ฉันมองได้กว้างมากเลยเวลาขับ
อุ้ยแล้วสมองนี่คือก็ใหญ่โตด้วยตัดสินใจได้ดีเยี่ยม
ไม่เลยเชื่องช้าสุดๆสมมติเจอหินข้างหน้าใช่ไหมฉันขับชนไปเลยอย่างนี้ไง
โอ้ย ไอ้ยอย่าจอดอย่าจอดโอ้ย
ว้าย
แล้วดูท่านั่งการขับรถเรียบร้อยมาก <laughs> เอ๊ะเล่นระวังนะพายุตรงนั้นเนี่ย
นายคิดว่าฉันกลัว
โอ้ย หินระวังด้วย
โอ้ย โอ้ยขับชนแล้วบินขึ้นไปเลยโว้
ว้า
ย
ไอ้ไอ้พี่เก
พูดยังไม่ทัน
โอ้
โอ้ย
ขาดคำเลย
ย
โอ้ยนี่พวกเราบินพวกเรากำลังบินอยู่
ฉลาม
โอ้ยโหบิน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 